เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ ดูกล่องไหนมันจะเป็น อันนี้น่าจะเกินละห้าพันครั้ง อันนี้คงยังไม่ถึงแต่มีเทคนิคพิเศษ แกะแล้วนะครับ เขย่าจนกล่องทะลุอ่ะ ห้ามห้าม จะเป็นยังไงบ้าง อีทำไมมันเละขนาดนี้ น่าเกลียด สภาพเหมือนอะไร กล่องที่สอง แสดงว่ามันร้อนแน่ๆเลย อันนี้เหมือนไม่มีอะไรเลย น่าเกลียด ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ขยะ จะกินไหวไหมนี่ พอครับ เดี๋ยวเรากินชิ้นนี้นี่ เหมือนขี้แมวเลย อร่อย อืมอร่อยกรอบเลย พอแล้ว